นับถอยหลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองเต็มตัวสำหรับคู่รักบันเทิงก้อยรัชวินและหนุ่มตูนบอดี้สแลม เพราะตอนนี้สาวก้อยกำลังตั้งท้องลูกสาวคนที่สองอายุครรภ์กว่า 6 เดือนแล้ว และก่อนจะคลอดเบบีคนเล็กล่าสุด คู่รักก้อยตูนก็ได้จัดทริปพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องทะเล บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงแดนจิงโจ้ ประเทศออสเตรเลีย พร้อมระบุว่า Our babymoon trip Last trip for 3 of us before we become a family of 4 พาพี่ทะเลไปดูจิงโจ้ทริปส่งท้ายก่อนน้องสาวจะมา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KTsJourney เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KT ทะเล นับถอยหลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองเต็มตัวสำหรับคู่รักบันเทิงก้อยรัชวินและหนุ่มตูนบอดี้สแลม เพราะตอนนี้สาวก้อยกำลังตั้งท้องลูกสาวคนที่สองอายุครรภ์กว่า 6 เดือนแล้ว และก่อนจะคลอดเบบีคนเล็กล่าสุด คู่รักก้อยตูนก็ได้จัดทริปพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องทะเล บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงแดนจิงโจ้ ประเทศออสเตรเลีย พร้อมระบุว่า Our babymoon trip Last trip for 3 of us before we become a family of 4 พาพี่ทะเลไปดูจิงโจ้ทริปส่งท้ายก่อนน้องสาวจะมา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KTsJourney เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KT ทะเล